สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาจะมาตามโค้งสุดท้ายของน้องไอติมนะคะโค้งสุดท้ายของน้องไอติมหยิบลอตเตอรี่แล้วตัวนี้จะมีรางวัลหยิบให้แล้วเป็นเลขหางเดียวจะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ งวดที่ผ่านมาน้องไอติมเพื่อนห้องให้ลอตเตอรี่เป็น651นะคะนนทิยาลงคลิปไปเป็น651 751 FC เพิ่นก็โชคดี เพิ่น โอนน้ำใจมาให้น้องไอติมแต่ว่าเพิ่นบ่อยากออกนามนะคะ FC ไม่ประสงค์ออกนามอยู่ บางพลีสมุทรปราการนะคะมอบค่าขนมมาให้น้องไอติม300 บาทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
งวดนี้มันถืออีกเด้อลูกหลาน
วันนี้ให้ FC โชคดีน้ำอีกเด้อนะคะเนาะ
อีกได้หลายบอกเพิ่นดู
แล้วก็คลิปแรกที่นนทิยามาตามนี่น้องเขาบอกมันฟังเป็นสองประโยคนะคะประโยคแรกเขาว่า130แล้วคำที่สองเขาว่า120นนทิยาก็
ไปยัง
นนทิยาก็ได้ลงแต่120นะคะแต่ว่ามือนี่ จะให้เป็นโค้งสุดท้ายเพราะว่าคนขายลอตเตอรี่นี่อยู่บ้านเฮานี่จะเอาคน ไปรับคนขายลอตเตอรี่มาจะให้น้องเขาหยิบให้ว่าเขาจะหยิบตัวใดที่มีรางวัลเขาหยิบให้เลขหางเดียวจะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันนะคะ
นะครับที่แอดมินกับทีมงานมาตามน้องไอติมนะครับเพิ่นบอกไว้นะครับคือ120นะครับ กล้องบ่โฟกัสปานใดนะครับเด้อ นะครับ นี่เป็นข้อมูลนะครับข้อมูลของงวดนี้รอบแรกนะครับ เดี๋ยวงวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดเดี๋ยวแอดมินก็สิพาพี่น้องเขาไปติดตามรับชมเบิ่งนะครับว่าเพิ่นสิ เอาตัวเลขตัวใดมาให้นะครับเอา รางวัลตัวใดมาให้กับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ
คนขายลอตเตอรี่รู้สึกว่าจะอยู่บ้านใกล้ๆกันนะคะคนเก่าแผงนั่นนะคะจะเอิ้นมาแล้วกันก็ขอขอบคุณ FC เด้อค่ะที่ให้ความไว้วางใจกับทั้งช่องของเฮานะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ ก็ให้เพิ่นแล้วนะคะแล้วจะไปตามคนขายลอตเตอรี่มาให้น้องเขาหยิบลอตเตอรี่ให้ใบใดที่มีรางวัลนะคะ งวดก้อนนี่น้องไอติมเพิ่นจับแผงนี่เดี๋ยวนะคะคนขายยางมานี่แน่ให้สัมภาษณ์แน่ เพิ่นให้เอาน้องไอติมเพิ่นให้เอาลอตเตอรี่แผงนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ให้ค่าไข่แน่แม่บ่ซื้อให้ก็บ่เศร้าแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ให้เอาตัวใดถามคนขายต่อหน้าเลย
ตัว51ครับ
ตัว51ออกเต็มๆเลยเนาะงวดนี้เพิ่นเอาไปลอตเตอรี่
บ่ทันเอาครับ
พอดีมาหาน้องไอติมน้องไอติมกำลังกินข้าวว่าก็เลยเอิ้นคนขายลอตเตอรี่มา FC เพิ่นให้ตามโค้งสุดท้ายว่าน้องไอติมจับลอตเตอรี่ไป สอบถามแม่เพิ่นแล้วแม่เพิ่นว่างวดนี้ยังบ่ทันจับคนขายบ่ทันมา ก็เลยจะให้น้องเขามาจับให้นะคะว่าเขาสิจับตัวใดนะคะ มาเบิ่งมาอีหล่ามาจับลอตเตอรี่ให้ FC นะแล้ว
มาจับเจรี่มาลูกหลานเร็ว
มาเบิ่งมันมีโตอันมีรางวัลบ่อยู่ในนี่มีรางวัลบ่มีโตที่จะออกบ่ลูก
คันบ่มีรางวัลก็คือบ่เอา
ลอตเตอรี่นะครับ
เอาตัวที่มีรางวัลนะน้องไอติมนะคะตัวใดลูกตัวใด
เอารางวัลที่หนึ่งได้ลูกเด้อ
เอาตัวนั่นบ่ลูก ตัวอื่นมีบ่ลูกมีตัวเดียวนั่นบ่เอาเบิ้ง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 
ดึงออกมาเลยตัวใดมักลูกละ
เอาตัวที่มีรางวัลเด้อลูกเอาตัวที่มีรางวัลน่ะ
ดึงออกมาเลยกันตัวใดมัก หาเบิ่งเด้อลูก
เป็นเลขชุดบ่ค่ะ
แม่นครับ
ถ้าเป็นชุดดึงเลยดึงหมดเลยดึงมาหมดเลย
คันบ่มีรางวัลบ่เอาเด้อลูก
ถ้าบ่มีคนจ่ายสิจ่ายเองเอาให้ไผบัดนี้เอาให้ไผ
แบบว่า
ตอนนี้ค่อยแล้วครับเมื่อนี้
เดี๋ยวเด้อค่ะ ตัวใดลูกตัวใดมาให้
โชว์ลูก
FC เบิ่งน้ำแน่
นี
ให้ FC เบิ่งน้ำแน่ให้น้ารวยดูก่อน
่ โอ้สวยครับสวยมีเก้าจริงๆครับงวดนี้
ถือใจน้ารวยแต่เนาะบัดนี้นะ
โอ้มีเก้ามีศูนย์
เอาพี่น้อง นี่น้องไอติมฟ้าใบนี้มีรางวัล
มีรางวัลบ่ลูกใบนี้
330809นะคะบ่รู้ว่าเป็นรางวัลใดมันออกได้หลายรางวัลเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ฟ้าวไปหาซื้อเด้อ แผงอื่นก็สิมีอยู่นะคะเลขตรงกันนะ เอาให้ผู้อื่นเบิ่งน้ำ น้องไอติมจับแล้วกินข้าวต่ออยู่ในแผงนี่มันมีใบเดียวนี่บ่ลูกรางวัล ใบอื่นบ่มีติแม่เพิ่นนี่เลยสิได้ขายบัดนี้
บอกค่ะ
ตัวใดก็บอกนะครับ
จะเป็นรางวัลใดเนาะนี่เนาะ
แปลกนะ เพิ่นกำลังกินข้าวสองใบ
มันพ่อค้านะครับข้า
โอ้ยลุมกันใหญ่เลยนะคะ
ลุงผู้นี้วันนี้โชว์นะครับโชว์ให้พี่น้องหมู่บ้านเขานะครับว่ากันเนี่ย
กันคัก ว่าสิเป็นตัวใด
อามาให้ FC เบิ่งน้ำอีกแน่นะคะ
ครับ ในที่สุดก็ได้นะครับ809 นะครับ
นะคะ
งวดก่อน
นะคะน้อง
เพิ่นก็จับแผงนี้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้งวดก่อนเพิ่นก็จับอยู่แผงนี้นะครับ
งวดก้อนกับแพงนี่ เรางวดที่ผ่านมานี่เฮาขายหมดบ่ส่วนที่เหลือ
เบิดอยู่ครับขายเบิดอยู่
หมดอยู่มันบ่คะขายจนฮอดมื้อเลขออกบ่
แม่นครับ
พอเลขตัวนี้ออกมาเนี่ยคิดฮอดน้องไอติมบ่
คิดฮอดอยู่ครับ
เฮาอยู่บ้านเดียวกันบ่เนี่ย
บ้านเดียวกันครับ
พอดีคนขายอยู่บ้านเดียวกันก็เลยเอิ้นมาง่ายเนาะมงสันสิเขาเจ้าคอมเมนต์มาว่านนทิยาทำไมไม่ไปตามน้องไอติมเข้าไปในเมืองไปจับลอตเตอรี่ให้หน่อยพะนะแม่มันเป็นเรื่องยากเด้อพี่น้องเพราะบ้านเฮาก็บ่เจริญปานใดกว่าสิเข้าไปในอำเภอบักไก่นึงก็เกรงใจเพิ่นนะคะมื้อนี้เป็นความบังเอิญวันเสาร์น้องเขาก็อยู่ แล้วก็ลอตเตอรี่ก็อยู่บ้านเดียวกันก็เลยเป็นเรื่องง่ายจักหน้อยนะคะ
ครับ
เลขเหลือหลายอยู่เพิ่นละว่า น้องไอติมละว่าอยู่ในนี่บ่มีรางวัล ที่มีรางวัลคือมีใบเดียวนี่พี่น้องเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งเป้าไปหาซื้อเด้อค่ะเป็น
330
330809นะคะ
809นะ
บ่รู้ว่าจะเป็นรางวัลใดเขาบ่บอกว่าเป็นรางวัลใดนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
บอกว่าโตไปทางไหนอีก
นี่นะครับเลขที่
งวดก้อนเพิ่นจับใบนี้เด้อพี่น้องค่ะคนซื้อเป็นนี่มันเข้า3โตเลยนะคะมันออก951นะคะงวดก้อนเพิ่นไห้ห้องไห้เอาลอตเตอรี่คือใบนี้นะคะแม่เพิ่นบ่ซื้อให้นะรวยเป็นคนซื้อไปนะคะเป็น424651เลขออก951คนซื้อเป็นเข้า3โตตรงๆนะคะแต่ว่าเลขออก951ก็เลขเข้า2โตนะคะ
นี่บอกหลักฐานที่เพิ่นนั่น
หลักฐานนะรวย
แม่นครับนี่แหละ
โอ้หลักฐานที่เพิ่นนั่น
ยังเก็บไว้เลยสรุปงวดนี้นะคะงวดนี้เพิ่นจับให้330809นะคะ เข้ากับมาลุ้นน้ำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็เลยได้เก็บไว้เลย เก็บไว้ท่านเลยท่าน
รีบเฝ้าไปหาซื้อเด้อพี่น้องเด้อเขายิบให้เลขชุดเดียวมี2ใบนะคะ
ท่าน เมียน
ให้ FC สวัสดีกันแนวทางของน้องไอติมนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะสรุปใส่กระดาษให้นะคะ
น้องไอติมจับงวดก่อนนะครับ
สรุปใส่กระดาษโค้งสุดท้ายน้องไอติมโค้งสุดท้ายงวดวันที่16พฤศจิกายน2566ยิบลอตเตอรี่330809นะคะ โศกโศกมันมันเฮงเฮงปังปังค่ะ
จักว่าจักโตละอันนั้นแม่บ่รู้จัก เพิ่นบ่สนใจฉันหรอกเลยบ่